New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th ร้อนแรงต่อเนื่องกับสุดยอดคลาสแห่งปี 23 TOTS พร้อมรับการ์ดสุดโหด PWC 22+8 และรางวัลอีกมากมายกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย หลังผ่านเกมแรกในพรีเมียร์ลีกมีประเด็นให้พูดถึงมากมายทั้งภาพรวมของยูไนเต็ดเองที่เล่นไม่ดีนัก และบทสัมภาษณ์ต่างๆ รวมถึงข่าวซื้อขายนักเตะ ติดตามไปพร้อมๆกันในวิดีโอ อังเดร โอนาน่าให้สัมภาษณ์พูดถึงวิธีการเล่นของเขาที่ต้องปรับใช้กับแมนยูครับ หลังย้ายเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ ผมต้องตัดสินใจในบางจังหวะ บางครั้งมันก็ออกมาดี บางทีก็ออกมาไม่ดี แต่ทุกครั้งเมื่อตัดสินใจไปแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนในจังหวะที่ปะทะกับซาซ่าคาลาซิสที่วูฟลุ้นได้จุดโทษนั้นโอนาน่าเผยว่าไม่ได้กังวลว่าจะเป็นจุดโทษหรือไม่ เพราะเชื่อมั่นในผู้ตัดสิน แต่การตัดสินช็อตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฟุตบอลสมัยใหม่มี VAR อยู่แล้ว อยู่ที่ทีมงานจะเลือกแบบไหน ตนเองต้องใจเย็น และการปะทะที่เกิดขึ้นเป็นไปตามจังหวะของเกม ประเด็นเรื่องการไม่ได้จุดโทษของวูฟผู้ตัดสินในเกมเมื่อคืนทั้งไซมอนฮูเปอร์ในสนาม และก็ไมเคิลซาลิสวิลลี่ห้อง VAR จะโดนพักไม่ให้ตัดสินในสัปดาห์ถัดไปจากแถลงการณ์ของพรีเมียร์ลีกครับ โดยมีความเห็นที่หลากหลายในจังหวะนี้แฟนผีบางส่วนก็บอกว่าให้จุดโทษได้เพราะว่าโอนาน่าออกมาไม่ถึงบอลกระแทกตัวโหม่งของวูฟบางท่านก็บอกว่านักเตะวูฟโหม่งบอลออกไปอีกทางหนึ่งแล้ว คือการเล่นบอลก่อนฟาวล์และเจตนาของโอนาน่าพยายามจะเล่นบอลไม่ได้ทำร้ายนักเตะของวูฟแต่อย่างใด ซึ่งแฟนผีอีกส่วนก็มองต่างครับบอกว่าโอนาน่าต้องระวังมากขึ้นในจังหวะออกมาตัดบอลเล่นให้ safe กว่านี้ในจังหวะ 50-50 เพื่อป้องกันการเสียประตูแบบไม่คาดคิด ด้านปีเตอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดก็พูดถึงโอนาน่าเหมือนกัน บอกว่าเขาเป็นผู้รักษาประตูที่เหมาะสมตามแนวทางของเอริกเทนฮากเหมาะกับรูปแบบการเล่นของทีม ซึ่งเดวิด เดคาก็เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน น่าเสียดายที่ตอนนี้เขายังหาทีมใหม่ไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วผลงานในฤดูกาลนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์กับการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูของเทนฮาก มาดูนักเตะตำแหน่งอื่นๆกันบ้าง กระแสวิพากษ์วิจารณ์เมสันเมาท์เริ่มมีมากขึ้นเมื่อผ่านนัดแรกไป ข้อมูลบ่งบอกว่าเมาท์จับบอลไปแค่ 30 ครั้งเท่านั้น วางบอลยาวสำเร็จไปครั้งเดียว ส่วนเกมรับพอช่วยทีมได้บ้าง recovery ball หรือซ่อมบอล2มาครอง 7 ครั้ง แฟนบอลอยากให้เมาท์เพิ่มในเรื่องของการจ่ายบอลทีเด็ดทีขาดมากขึ้น ปั้นเกม และสอดเข้าไปอยู่พื้นที่สุดท้ายมิฉะนั้นเขาจะได้แค่เรื่องการไล่บอลและบดบี้ตรงกลาง มาดูบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสหลังเกมครับ เรารู้อยู่แล้วว่าการเจอวูฟนั้นไม่เคยง่ายเลย พวกเขามีนักเตะที่มีความสามารถสูงอยู่หลายคน บวกกับการเพิ่งเปลี่ยนผู้จัดการทีมทำให้เราคาดเดาได้ยากว่าจะมาแบบไหน เราฝึกซ้อมในแบบของเราดูวิธีการเล่นของพวกเขาในช่วงปรีซีซั่นทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ แต่ช่วงแรกของเกมมันยากมากๆ เราต้องพยายามอ่านให้ออกว่าพวกเขาเล่นแบบไหน เมื่อถามถึงประตูชัยนั้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของบรูโน่ที่จ่ายไปให้วานบิสซาก้าเป็นคนแอสซิสต์บรูโน่ให้เครดิตกับทุกคนมันมาจากการซ้อมของพวกเรา เมื่อวารานไปอยู่ตรงนั้นเขาต้องทำประตูให้ได้ และเขามีความสามารถแบบนั้นอยู่แล้ว ส่วนอารอนวิ่งทำทางได้ดีมาก เขาช่วยผมส่งบอลง่ายขึ้น หลังจากนั้นการแอสซิสต์ของเขาก็สุดยอดจริงๆ และลาฟายก็เจ๋งพอที่จะเบียดชนะมงทำประตูให้กับทีม เราชนะได้เพราะสปิริตของทุกคน เราไม่ยอมให้พวกเขาได้ยิงง่ายๆ หลายครั้งที่โอนาน่าต้องเซฟ และสุดท้ายพวกเราก็ได้ชัยชนะเป็นรางวัล ส่วนประเด็นใหญ่ช่วงค่ำวันนี้ครับที่แฟนผีรอติดตามกันคือฝั่งขาออกอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังคาราคาซังอยู่เนื่องด้วยค่าเหนื่อยที่แม็กไกวร์มองว่าเวสต์แฮมให้น้อยเกินไป เขาอยากอยู่กับปีศาจแดงต่อ และไม่มีความคิดจะย้ายออก แม้เจคอบสไตเบิร์กครับจากเดอะการ์เดียนบอกว่าดิวล่มเพราะว่าหาข้อสรุปไม่ได้เวสต์แฮมกำลังมองหาทางเลือกอื่น แต่ไซมอนสโตนนักข่าวเบอร์หนึ่งสายแมนยูก็เผยว่าดิวยังไม่ล่มแค่หยุดชะงักลงเท่านั้น ความพยายามที่จะเซ็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ของเวสต์แฮมยังไม่จบ แต่ว่าทีมขุนค้อนก็มองหาทางเลือกอื่นเผื่อไว้ด้วย ในมุมของนักวิเคราะห์มองว่าทางออกของดีลนี้อาจจะต้องมีการพูดคุยกันระหว่างยูไนเต็ดกับตัวนักเตะ ว่าจะตกลงกันอย่างไร เงินค่าเหนื่อยที่แม็กไกวร์ได้น้อยลงจะเป็นค่าชดเชยเงินก้อนแทนหรือเป็นทางเลือกอื่น ดีลแม็กไกวร์มีผลต่อการดึงนักเตะใหม่เข้ามาสู่ทีมครับโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ ท่านคิดว่าแฮร์รี่จะได้ย้ายออกจากทีมหรือไม่ร่วมแสดงความเห็นกันได้ในประเด็นวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ